สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ มาฟังกันด่วนๆฟังกันเพลินๆนะครับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับโปรแกรมนัดนี้นัดที่สิบของฤดูกาลนะครับนัดที่สิบเอ็ดของฤดูกาลนะครับขออภัยนัดที่สิบเอ็ดของฤดูกาล ก็เรามาพบกับความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับฟุตบอลทีมฟุตบอลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในถ้วย เอ ซี แอล Elite Cup นะครับ สามารถเก็บสามแต้มจากเซี่ยงไฮ้พอร์ตมาได้นะครับในถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับ ทำให้คะแนนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ วิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้านะครับของตารางคะแนนด้วยผลงานที่ดีมากเลยครับแข่งสี่ชนะสองแพ้สองนะครับมีอยู่หกคะแนนนะครับ ก็เอาหนึ่งถึงแปดนะครับเข้ารอบอัตโนมัตินะครับไปดวลกันกับอีกสายหนึ่งสายตะวันออกกลางว่ากันเถอะนะ ของเรานี่คือสายสายตะวันออกนะครับอืมสายตะวันออกกลางก็จะอยู่ฝั่งทาง แถวแถวซาอุดิอาระเบียกาตงกาตาอะไรประมาณนู้นเนาะเออ เอาแปดทีมมาไฟกัน แล้วก็ หาทีมที่เข้ารอบต่อไปนะครับ บุรีรัมย์นี่เป็นทีมที่เข้ารอบอย่างต่อเนื่องนะครับเข้ารอบอย่างต่อเนื่องเลยครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับอาทิตย์นี้คว้าสามแต้มไปได้นะครับ นัดที่สิบเอ็ดของไทยลีกหนึ่งเนี่ยนัดนี้จะเป็นนัดก่อนฟีฟ่าเดย์นะครับ หลังจากจบนัดนี้จะหยุดสองอาทิตย์นะครับเพื่อหลีกทางให้กับทีมชาตินะครับ ทางยุโรปก็จะมีฟุตบอลโลกนะครับทางทีมชาติไทยเราก็จะมีบอลเอเชียนคัพนะครับอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์หนึ่งนัดแล้วก็ไปฟัดกันกับศรีลังกาในฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับแพ้ไม่ได้นะครับทีมชาติไทยเราแพ้ไม่ได้นะครับ เสมอก็ไม่ดีนะครับต้องเอาชนะนะครับเพื่อไปตัดกับเติร์กมินิสถานนะครับซึ่งโค้ช ฮัตสันนะครับเราจะได้เห็นฝีมือกันนะครับ ก็ขอให้ ทำทำให้เต็มที่นะครับอืม โดย ท่าน ประธานเทคนิคต่างๆนานาก็ จับตาแฟนบอลจับตาดูอยู่นะครับประกาศอะไรไว้ใน โซเชียลอะไรก็ตามนั้นครับตามนั้น ไทยลีกหนึ่งนะครับนัดนี้นัดที่สิบเอ็ด นะครับจากสามสิบนัดนะครับคู่แรกเราไปดูคู่แรกเลยนะครับ พีทีประจวบ เอฟ ซี นะครับ พีทีประจวบ เอฟ ซี นะครับวันศุกร์นี่แหละฮะเป็นคู่แรกประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ แม้ว่ากันว่า พีทีประจวบถ้า ถ้าได้คุกวงในอยู่กับ สามอ่าวสเตเดียมใครหน้าไหนก็อย่ามาแหยมว่าอย่างนั้นนะครับพีทีประจวบในนัดที่แล้วเนี่ยถล่มกิเลนผยองไปสี่ประตูต่อหนึ่งที่ทันเดอร์โดมราบคาบเลยครับเจ้าบ้านราบคาบเลยครับไม่รู้จะราบคาบยังไงครับ ก็ส่งผลให้ทำให้ทีมประจวบเก็บสามแต้มในถิ่นกิเลนผยองไปได้นะครับ ซึ่งพีทีประจวบนี่ผลงานดีมากเลยครับตลอดห้านัดล่าสุดนะครับ เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับสิบเจ็ดแต้มทั้งหมดนะครับ รวมแล้วภาพรวมอยู่อันดับที่หกของตารางนะครับแข่งสิบชนะสี่เสมอสี่แพ้สองนะครับ มีอยู่สิบหกคะแนนนะครับหลังจากจูนติดแล้วก็โอ้โหใส่เกียร์ห้าเลยนะครับนะท่านโค้ชเตี้ยอยากเห็นโค้ชเตี้ยคุมทีมชาติไทยมากเลย <laughs> หากชนะนัดนี้นะครับ พี ที ประจวบจะวิ่งขึ้นไปนู่นหรอไหมสิบเก้าแต้มนะอยากเห็น top three อยากเห็นละได้เห็นละอืมรอดูแมตช์นี้นะครับ ส่วนลำพูนวอริเออร์นะครับ ผลงานไม่ดีครับผลงานไม่ดีครับ หลังจากนัดที่ผ่านมาเนี่ย ลงไปสู่จมบ๊วยของตารางเลยครับ นัดที่แล้วเนี่ยลำพูนวอริเออร์เนี่ย ไปพลาดท่าปราชัยให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ในบ้านนะครับศูนย์ประตูต่อสองนะครับก็พอเข้าใจได้นะการท่าเรือทีมใหญ่นะครับแล้วโค้ชกาม่าก็ รู้วิธีการที่จะทำทีม การท่าเรือเอาชนะทีมเก่าที่เคยคุมมา สองสาม ปีได้อย่างสบายครับก็เก็บไปได้สอง สามแต้มเต็มนะครับ ส่งผลให้ลำพูนวอริเออร์เนี่ยหล่นลงไปอยู่ท้ายตารางครับมีหกคะแนนนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดสิบนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกนะครับมีอยู่หกคะแนนเท่านั้นเองนะครับ คู่ต่อไปนะครับข้ามไปวันเสาร์เลยครับสิบแปดนาฬิกานะครับ สุโขทัย เอฟ ซี นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพลังการ เอฟ ซี นะครับทั้งคู่เนี่ย ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับอืม โดยเฉพาะเจ้าบ้านนะครับสุโขทัยหลังจากเอาชนะ บี จี มาได้ก็มาแพ้ระยองในนัดล่าสุดสองประตูต่อศูนย์นะครับอืม ก็ทำให้อันดับตารางคะแนนของสุโขทัย อยู่ที่เก้านะครับแข่งเก้าชนะสองเสมอสี่แพ้สามมีอยู่สิบคะแนนนะครับอืมหลังจากใช้ ใช้ฉายหนังแบบเขาเรียกว่าไฮไลท์ไฮไลท์หน่อยเอาชนะ บี จี ปทุมในบ้านไปได้สามประตูต่อหนึ่งกลับมาแล้วมาแพ้ครับอืมมาแพ้ซะเนี่ย แพ้ระยอง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับส่งผลให้อยู่อันดับที่สิบเช่นเดิมนะครับสำหรับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ ผู้มาเยือนนะพลังการ เอฟ ซี ไม่ดีนะครับหลังจาก แยกทางกับโค้ชโอ่งออกไปเนี่ย เตี้ยมหาลาดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับนัดที่แล้วนี่พลังการ เอฟ ซี เนี่ย เปิดบ้านแพ้กับอยุธยายูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยขึ้นมาจากไทยลีกสองพร้อมกันนะครับ มาเจอกันเองก็ พลังการ เอฟ ซี แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสอง ในเลกแรกนี่แหละณขณะนี้พลังการ เอฟ ซี นี่มีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดสิบนัด ชนะแค่ได้แค่หนึ่งนะครับแพ้สี่แล้วก็ แพ้ห้านะครับเสมอสี่นะครับมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับก็คือเป็นบ๊วยของตารางว่างั้นนั่นเนอะเหนือลำพูนมาแค่แต้มเดียวนะครับ คู่ต่อไปนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับจะเปิดสิงห์เชียงรายสเตเดียม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ เชียงรายนัดที่แล้วไม่มีแข่งนะครับเนื่องจากติดฝนอยู่ที่ราชบุรีนะครับไปเยือนราชบุรีแล้วก็เลื่อนการแข่งขันนะครับ ก็แอดมินได้พูดไปแล้วแหละว่าเออการเลื่อนการแข่งขันอย่างเงี้ยนะทีมทีมเยือนเขาเกิดเขาเกิดค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับเป็นแสนว่างั้นเหอะ ไหนค่าที่พักเอ่ยไหนค่าจองโรงแรมค่าที่พงที่พัก หรือค่ากินค่าอยู่โอ้หลายๆอย่าง ถ้าไปอย่างนั้นไม่ได้แข่งขันน่ะ เท่ากับว่า ค่าใช้จ่ายก็ถูกจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับอืมอย่างน้อยมีอย่างอย่างอย่างน้อยสามวันนะครับต้องไปเตรียมตัวที่นั่นนะครับ อ่าฝากท่านสมาคมด้วยนะครับ เผื่อมีกองทงกองทุนอะไรเลื่อนการแข่งขันนี่ก็สามารถนำมาสนับสนุนนะครับ เอาว่ากันตามตรงนะครับทางสโมสรต่างๆเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับอืมถ้าไม่นับรวมสปอนเซอร์นะค่าใช้จ่ายจะเยอะมากนะครับ เชียงรายณขณะนี้นะครับผลงาน ในตารางคะแนนเนี่ยอยู่อันดับที่แปดนะครับกวางสงมหาไทยอยู่อันดับที่แปดของตารางแข่งเก้าชนะสามเสมอสี่ แพ้สองมีอยู่สิบสามแต้มนะครับ ผลงานห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้ไปซะหนึ่งนะครับอืมกวางซงมหาภัยนะครับ น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ ส่วน นครราชสีมา เอฟ ซี ผู้มาเยือนสวาทแคทนะครับผลงานไม่ค่อยดีครับจะหล่นไปท้ายตารางในโซนตกชั้นให้ได้นะครับณขณะนี้นะครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมดสิบนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ห้านะครับมีอยู่เจ็ดแต้มนะโค้ชอิสระศรีทะโลนะครับต้องเปลี่ยนเกมอะไรบางอย่างแล้วแหละอืม นัดที่แล้วนะครับเกือบทำได้ดีนะครับแพ้บุรีรัมย์ที่ ช้างอารีนาสเตเดียมไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแก่เจ้าบ้านไปนะครับก็ถือว่า ถือว่า ผลงาน ถือว่าพลิกความคาดหมายนะแอดมินเดาว่านะไม่ต่ำกว่าสามลูกสี่ลูกนะแต่ว่าแพ้ สองหนึ่ง ได้ยิงประตูเจ้าบ้านได้ด้วย แต่ว่าต้องมองดูว่าบุรีรัมย์นะเขาเตรียมทีมไป เอ ซี แอล อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาตัว ตัวไม่ท็อปลงอะไรประมาณนี้หรือตัว ดาวรุ่งลงลงไปอะไรเพื่อเก็บตัวหลักไว้ไปฟัดกับเชียงไฮ้พอร์ตแล้วเขาทำได้สำเร็จนะครับเอาชนะเชียงไฮ้พอร์ตไปสองประตูต่อศูนย์ โดยภาพรวมแล้ว ถือว่าดีครับดีดีดีมากเลยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปข้ามอ้อยังอยู่ในวันเสาร์นะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับอุทัยธานี เอฟ ซี จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ อุทัยธานีนะครับโค้ชมิลอตเจอร์ซิกเนี่ยเก็บสามแต้มเต็มได้แล้วหลังจากคุมนัดนี้เป็นนัดที่สองครับนัดแรกไม่โอเคครับอ่ายังยังกินไข่อยู่ยังกู้สถานการณ์ไม่ได้มานัด ที่แล้วกู้สถานการณ์ได้ด้วยการน็อกแบงคอกยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่งผลให้อุทัยธานีนี่วิ่งจากบ๊วยตารางมาอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางเลยครับจากอันดับที่สิบหกมาอยู่อันดับที่สิบสี่ มีเจ็ดแต้มนะครับจากสี่มาเป็นเจ็ดละแข่งสิบชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ห้านะครับ จากเจ็ดแต้มนี้ถ้าว่าเก็บ นัดนี้ได้ก็จะไปเป็นสิบแต้มนะครับอืม ก็ต้องไปถามกิเลนพยองนะครับจะแพ้ ยินดีแพ้ติดต่อกันหรือไม่นะครับกิเลนพยองนี่แอดมินเชียร์มาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนนะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ยุคธีรศิลป์แดงดาดัสกรทองเหลาพิชิตพงษ์เฉยฉิว นั่นแหละฮะกวินนะครับธรรมสัจจานนท์นั่นแหละฮะยุคที่แอดมินเชียร์เมืองทองยูไนเต็ดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังต้องทำใจลูดมหาราชลงมาอยู่ที่อันดับล่าสุดอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับถ้าแพ้นัดนี้อีกก็โอ้โหมียาวถึงโซนตกชั้นเลยต้องเตรียมตัวไปศึกษาไทยลีกสองเขาเล่นกันยังไงเออ หรือเปล่านะครับ ฝากผู้บริหารด้วยนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้เมืองทองขึ้นไปอยู่ใน top five ให้ได้นะครับแข่งสิบชนะสองเสมอสี่แพ้สี่นะครับมีแค่สิบแต้มนะครับตามหลังอยุธยาทีมน้องใหม่ด้วยประตูสกอร์ลูกได้เสียนะครับ เปลี่ยนโค้ชแล้วเปลี่ยนโค้ชอีกนะครับโค้ชอุทัยนะครับมาคุมทีมชั่วคราวนะครับ ไปคุยกับมาริโอดูรอฟสกี้ดิมีข่าวกันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอให้แกมาทำทีมก็ได้เขาได้ pro license แล้วเนี่ยอืม เห็นเป็นข่าวอยู่นะครับก็สู้ค่าตัวเขาได้ไหมก็ระดับเมืองทองใช้ได้อยู่แล้วแหละ ดังนั้นขอให้ เกียนโอนะครับเข้ามาทำทีมอีกคำรบหนึ่งก็ก็แล้วกันนะครับอืมฝากผู้บริหารไปก็แล้วกันนะครับ ไปคู่ต่อไปเลยนะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์แล้วแล้วแหละทีนี้ บี จี ปทุมนะครับ จะเปิด True บี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นะครับ บี จี ปทุมนะครับได้โค้ชอิชิอิเข้ามาทำทีม ในคำรบนี้ถือว่า เป็นงานสบายของอิชิอิเลยนะครับนัดที่แล้วอิชิอิเนี่ยเอาเอาชนะระยองเอ้ยขออภัยชลบุรีไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งที่ชลบุรีสเตเดียม นะครับ ก็ถือว่า เปิดศักราชได้เลิกได้ยามที่ดีของโค้ชอิชิอินะเห็นรอยยิ้มแกละทีเนี้ย โค้ชอิชิอิเนี่ย ถือว่า มีผู้เล่นที่สามารถหยิบต้องได้ใน บี จี ปทุมถือว่าเป็นงานง่ายๆเลยอะทีนี้เป็นงานง่ายๆของโค้ชโค้ชอิชิอิเลยอย่างเงี้ยก็ติดตามผลงานนะครับของ บี จี ปทุมนะครับณขณะนี้หลังจากเอาชนะชลบุรีไปได้สองประตูต่อหนึ่งทำให้ บี จี ปทุมอยู่อันดับที่ห้านะครับ มีสิบเจ็ดคะแนนนะครับแข่งสิบชนะห้าเสมอสองแพ้สามนะครับมีสิบเจ็ดคะแนน โดยก่อนหน้านี้ไปสะดุดนะครับ บี จี ไปสะดุดที่สุโขทัยสามประตูต่อหนึ่งมาแพ้สุโขทัยสามต่อหนึ่งมา ก็เปลี่ยนมาเป็นโค้ชอิชิอิทีเนี้ย ก็มาชนะชลบุรีเลยครับอย่างสุดมาเลยครับสองประตูต่อหนึ่งแบบแหมสุดยอดนะครับเป็นเกมที่สุดยอดแอดมินได้เห็นฉลามชลตัวเดิมกลับมาในแมตช์นี้แหละ เออก็ไปดูว่า <laughs> ไปเยือนบุรีรัมย์จะเป็นยังไงครับของชลบุรีนะครับ ส่วนผู้มาเยือนนะครับ ผู้มาเยือนคือระยอง เอฟ ซี ก็ผลงานไม่เลวนะครับเอาชนะสุโขทัยมาได้ในนัดล่าสุดสองประตูต่อศูนย์ส่งผลให้ระยองเนี่ย มีคะแนนอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับมีสิบห้าคะแนนนะครับตามหลัง พี ที ประจวบแค่หนึ่งแต้มนะครับแข่งสิบชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับนี่คือระยอง เอฟ ซี นะครับ ไปคู่ต่อไปเลยครับผม อยุธยายูไนเต็ดนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตรงกับวันอาทิตย์เช่นกันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี ไปราชบุรีก่อนเนี่ยราชบุรีไม่มีแข่งนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากติดฝนนะครับที่ลงฟาดแข่งกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ฝากผู้บริหารของสมาคมด้วยนะครับเพราะว่า ราชบุรีถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าบ้านก็เกิดค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะครับอืมก็เวลาจะลงทำการแข่งขันก็หลายหมื่นแล้วครับว่างั้นเถอะฮะอืมก็เงินค่าสปอนเซอร์สปอนเซอร์ ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าค่าทำทีมของ ของต้นตำรับเขาอ่ะเจ้าของทีมเลยเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับอืมถ้ามีกองทุนตรงนี้ได้จะดีมากๆเลยครับ อยุธยายูไนเต็ดนัดที่แล้วนัดที่ผ่านมานะครับ ไปเยือนพลังการเอาชนะพลังการมาได้สาม สองประตูต่อหนึ่งนะครับเก็บสามแต้มได้อย่างสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับ ทำให้ผลงานของอยุธยานะครับวิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับถือว่าไม่เลวนะครับถือว่าไม่เลวแข่งสิบชนะสองเสมอสี่แพ้สองนะมีอยู่สิบคะแนนนะครับ ก็อยู่เหนือเมืองทองว่างั้นเถอะครับอืมค่านัดล่าสุดเนี่ยผลงานดีครับ แพ้สามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งถือว่าดีครับสำหรับทีมน้องใหม่อย่างอยุธยายูไนเต็ดนะครับอืม ในนัดนี้เนี่ย โอ้เจอเจอพี่โยงเข้าไปของแข็งโป๊กเลยครับขอให้ชนะนะครับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ ไปคู่ต่อไปเลยครับ ชลบุรี เอฟ ซี นะครับอ๋อขออภัยนะครับชลบุรีจะเปิด ไดกินสเตเดียมชลบุรีเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นัดที่แล้ว เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บี จี แล้วนะนัดนี้มาเยือนบุรีรัมย์เป็นเช่นไรครับไอ้บุรีรัมย์มาเยือนนะขอโทษทีพูดผิดอีกแล้ว สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกันนะครับคู่ใหญ่ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะครับ เมื่อย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วเต็มสนามนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเต็มสนามไม่รู้จะเต็มยังไงละอืม ชลบุรีนัดที่แล้วแพ้ บี จี มาแบบแบบชนิดว่าเส้นยาแดงผ่าแปดผ่าแปดนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นชลบุรีอย่างน้อยเห็นฟอร์มชลบุรี ชุดเดิมมาละตัวเดิมมาละ อืม ถึงแม้ว่าผลงานจะแพ้ในนัดล่าสุดนะครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนอยู่อันดับที่แปดอยู่เอ้ยมีแปดคะแนนอยู่นะครับอยู่อันดับที่สิบสองนะครับแข่งสิบชนะหนึ่ง เสมอห้าแพ้สี่นะครับ มีแปดคะแนนเช่นเดิมนะครับก็ นัดนี้ บุรีรัมย์มาเยือนก็อย่างน้อยขอแต้มหนึ่งนะครับอ่ะบอกโค้ชเฮงไว้ขอแต้มหนึ่ง อยู่ที่สิบสองนะครับอยู่อันดับที่สิบสองนะครับตามหลัง เมืองทองอยู่สองแต้มนะครับส่วนบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์พัก อ่าไม่พักสินัดที่แล้วเนี่ยเฉือนเอาชนะสวาทแคทไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับไม่ได้พักนะครับอืมพอชนะสวาทแคทแล้วก็ไป อ่าออกไป ออกต้อนรับการมาเยือนของเชียงไฮ้พอร์ตเลยแล้วก็เอาชนะเชียงไฮ้พอร์ตแล้วก็มาต่อนี่เลยครับอ่ะต่อนี่เลย ต่อไปเยือนชลบุรีเลยอ่าผลงานของบุรีรัมย์โอ้เป็นที่ประจักษ์เลยครับแข่งเก้าชนะแปดเสมอหนึ่งนะครับมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนนะครับ พอผลงานขนาดนี้ก็ทิ้งโด่งเลย <laughs> แล้วก็เตะเตะน้อยกว่าแบงคอกที่ไปสะดุดหกล้ม กับอุทัยธานีมาแบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็ทำให้ยิ่งโกยอ้าวห่างไปเลยครับห้าแต้มณขณะนี้นะครับจากการแข่งขันทั้งหมดเก้านัดนะครับเก็บได้ยี่สิบห้าแต้มถือว่าสุดๆเลยครับ ไปคู่สุดท้ายเลยครับ ของสัปดาห์นี้นะครับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ สิงห์เจ้าท่านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดนะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกแล้ว การท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ย ตั้งแต่มีโค้ชกาม่ามาทำเนี่ยช่วงนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีมากเลย นัดที่แล้วเอาชนะลำพูนวอริเออร์ที่ถิ่นลำพูนไปได้สองประตูต่อศูนย์ให้ผลงานของการท่าเรือนะครับ ในห้านัดล่าสุดเนี่ย ชนะสี่นะครับแพ้แพ้ซะหนึ่งนะครับอืมตั้งแต่ถล่ม พลังการ เอฟ ซี มาเนี่ยก็ชนะมารวดเลยนะครับมาดูนัดนี้นะครับนัดนี้เนี่ยเจอแบงคอกเนี่ยจะจะรวดหรือเปล่านะครับลองดูนะครับขอให้เป็นเขียวรวดก็แล้วกันนะครับแบงคอกเนี่ยไปสะดุดนะครับ ไปสะดุดแพ้อุทัยธานีคาบ้านนะครับคาทูบีจีสเตเดียมมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเนี่ยก็คะแนนไม่ไล่ไม่ไล่จ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ละมียี่สิบแต้มนะโดนโลณขณะนี้โดนไล่แล้วทีนี้ <laughs> โดนการท่าเรือจะแซงหากสมมุติว่าการท่าเรือเก็บแต้มได้สามแต้มนี่ขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยนะครับขึ้นรองจ่าฝูงเลยแล้วไปไล่บุรีรัมย์แทนนะครับอ่านี่คือทั้งหมดนะครับ ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของไทยขออภัยครับไทยลีกหนึ่งของ ของไทยนะครับโอ้ไม่ไม่รู้ว่าใครยุคคุณสมยศแน่นอนมาเปลี่ยนจาก ไทยพรีเมียร์ลีกเป็นไทยลีกหนึ่งเนี่ยก็ทำให้แอดมินสับสนนะครับเป็นไทยลีกหนึ่งนะครับฤดูกาลสองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับนัดที่สิบเอ็ดนะครับนัดนี้นะครับของสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนจะอยู่ในสไลด์ที่สองนะครับบุรีรัมย์มีอยู่ยี่สิบห้าแต้มแบงคอกมีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับอันดับที่สอง อันดับที่สามคือการท่าเรือนะครับมีสิบเก้าแต้มแล้วก็ราชบุรีสิบเก้าแต้มนะครับ อันดับที่ห้าคือ บี จี ปทุมนะครับสิบเจ็ดแต้มสามทีมอันดับสุดท้ายที่จะตกชั้นนะครับ ในโซนตกชั้นอุทัยธานีเจ็ดแต้มพลังการเจ็ดแต้มลำพูนหกแต้มนะครับ ไปเลื่อนไปดูได้นะครับที่สไลด์ที่สองนั่นคือตารางคะแนนนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ